สวัสดีครับ พี่ๆทั้งหลายครับผม มื้อนี้เฮาสิมา ตำมาม่า สู่พี่น้องกินแซ่บๆครับผมตำมาม่าครับผม ตำมาม่าก็คือ ตำก็ยังข้าวปุ้นนี่ล่ะพี่น้อง ใส่บักเขียเล่น บักเขียเล่นหรือบักเขียเคีย ลางบ้านก็เอิ้นบักเขียเคียลางหม้องก็เอิ้นบักเขียเล่น ตำบักพริกตำกระเทียม ครับผม บีบบักนาวลงไปครับผมใส่เปียกมันนำเด้อพี่น้อง ปรุงรสเลยครับผม น้ำตาลครับผม น้ำปลาร้านี่ แล้วก็น้ำปลาครับ เข้ากับตำเครื่องมันก่อนนี่ โคเล่โคเล่เข้ากัน ตอนนี้ก็คือจุดโฟกัสของเฮากับน้ำลายแตกนั่นล่ะ แล้วก็ ซิมซิมเบิงเอาลิ้นแตะๆครับผม มันได้ที่แล้วบ่จืดจางเข้มโอเคแล้วว่าซั่น เฮาก็ใส่เส้นมาม่า กับเอ่อ ตีนไก่ลงไปพี่น้องอันนี้เฮาต้ม ต้มแล้วเด้อ บ่แม่นลวกเด้อ อย่าเอาไปลวกเด้อ เส้นมาม่าลวกได้ครับแต่ว่าตีนไก่ต้องไปต้มให้มันสุกเปื่อยๆดีๆครับผม นี่ใส่ ผักบุ้งครับผมผักบุ้งผู้ใดอยากลวกก็ลวกแต่ว่ามื้อนี้ เฮาบ่ลวกครับผมเพื่อเป็นสีสันสวยงามเนาะ พี่ๆทั้งหลายก็เอาไปลวกก็ได้เด้อ แต่ว่าถามแม่แพรว่าแล้วเพิ่นว่าบ่ต้องลวกดอกเฒ่าว่าซั่น
ลวกแล้วมันสิซ้ำ
เออลวกมันสิสีมันสิบ่สดใสครับผม
ไป
เทิงแก๊สหมดพร้อมนั่นล่ะบ่ทันไปเติมครับ อาเสร็จเรียบร้อยครับผมตำมาม่าเนี่ยเดี๋ยวไปเทสุใส่ถ้วยใส่จานกินนำกันเด้อพี่น้อง ทางเมืองไทยเมืองนอกเด้อครับ อ่า นี่มาเพิ่นสิเทใส่ผักเขาน้อยเด้อพี่น้อง ภาษาไทยเขาก็เรียกถาด บ้านเฮาเอิ้นผักเขาน้อยเนาะอืม นี่พูดน่ะพี่น้องเอ้ยใส่เม็ดบักกะถินพร้อมเด้ อ อยากให้พี่น้องทางเมืองนอกเมืองนา ทางเมืองไทยเมืองลาวบ้านเฮามากินนำกันเด้อครับใส่ตีนไก่จักสี่ห้าตีนนี่พี่น้องไปเดี๋ยวหาผักหา หญ้าตกแต่งหน้าตาให้มันงามๆไปสู่พี่สู่น้องกินเด้อครับ ไอ้หน่อยกับใหญ่แพ้ว่าก็สิไปกินโซ่พี่โซ่น้องเด้อครับ มาตั้งกล้องกินกับ แพรว่าเลยเด้อครับ
มาจ้าพี่น้องจ้า
เอา
สวัสดีค่ะ
เอาซ้อนบ่
บ่ค่ะ
มา กินตำมาม่านำกันครับ
ตอนน้อยว่าอย่าเจ็บปากตับๆหลาย
สวัสดีเด้อครับพี่ๆทั้งหลายเชิญมากินตำมาม่านำกันครับผม นะ หลังจากที่ ซักเสื้อผ้า แล้วแล้วก็
กิน
หาแนวอยากแนวกินแก้เมื่อยครับผม ซอยกันครับผม ซอย กันทำ ใส่นำกันส่งซอยกันครับผมใส่คนละตัวนั่นล่ะ แต่ว่า เวลาซักก็ซักนำกันไง <laughs>
ไข่สดอ่ะ มันกรุบๆเลย
อืม
ผักบุ้งอ่ะ
ครับผม มันมันมันดีครับ
อืมมัน ถ้าเขาลวกแล้วมันเป็นดำๆนะ
อืม แล้วแต่คนมักนะครับ
จ้ะ
บางคนก็เจ้ากะ มักลวกไหม
มันสุก อืม ลวกก็อย่าลวกโดน
อืม อืม
มาจ้ะพี่น้องจ้า
จะกินดิบก็กินหรอกนะครับ
ค่ะ
ว่าล่ะ
ครับ
อืมผักกาดหิน มื้อเช้า ว่าสิป่นปลา ป่นปลาทูสู่กิน
ข้าวคนปลาทูเจ้า
เห็นผักมันสดดีไหมครับ
คน
แพ่ว่าเพิ่นว่า อยากกินอ่อมเด้ว่าซั่นไอ้หน่อยเฮ็ดอ่อมข้อยกินแหน่ว่าซั่น ได้เลยได้เลยว่าซั่น <laughs> สิเฮ็ดอ่อมสู่กินว่าซั่น
กับป่นนะป่นปลาข่อกับป่นปลาเข็ง แซ่บ ป่นปลาอย่างอื่นก็บ่ค่อยแซ่บ
สดเอาเด้อครับ อืม ตีนต้มอย่าเปียหลายครับเอาพ่อ
เฮิมๆบ่ มันเปียอยู่บ่ฮะ
บ้านเฮาเอิ้นเอาพ่อได้แฮน อืม ตัวสีแหนเล่ามืดขา เขากินเสร็จมาม่ามืดก่อนครับ
ประมาณว่าเจอ
อืม อืม ใจเหลือซ้ำนี่พอดี เพราะว่ามืออื่นอีหลาน้อยหยุดครับ
ปิดเทอม
ปิดเทอมแล้ว ก็เกิดเสียงสุ
เมื่อคืนนี้ฝนตก ลูกบักเห็บตกอยู่อั่น
อำนาจบ่อัศมาศบ่โอ้ครับเดี๋ยวเมืองข่าวอยู่
อาจสามารถ เสบ่มีมิดจัด
ตกอยู่เด้อครับยามมื้อเช้า
ตกน้อยๆบ่แม่นคือเพิ่น
อืม เพิ่นพายุฤดูร้อนครับ ถ้าภาษาอังกฤษก็ depression บ้านเฮาก็เริ่มบางคนก็เริ่มไถ นาหุด ไถนาหุงนาหุดแล้วเด้อพี่น้อง
ปีนี้ข้อยคือเฮ็ดเฮ็ดบ่บุ
สิเลี้ยงปลาบ่ครับ เดี๋ยวฟ้าวกินครับกินเส้นก่อนครับ <laughs> เดี๋ยวสิหาว่าผมกิน เส้นหมดก่อนเด้อครับ โอ้ยบ่มีหม่องวาง อืม ตำใส่ผักบุ้งสดจั่งซี้แซ่บครับพี่น้อง แซ่บ มันกรอบดีแหมผักบุ้ง อืมพี่น้องเห็นบ่
แซ่บ
กินไปกินมากกับเผ็ดด้วยครับ
ขออนุญาตจ้ะ
ไปไหนครับ
ไม่ใช่กินหมูจ้ะ
กินของเผ็ด น้ำมูกมันมักไหลออกเนาะครับ พี่น้องว่าบ่
โอ้ย แสบเบิด
หึ
แสบเบิด
โอ้ยแซ่บพี่น้อง เอา เว้ยเยี่ยมบ่ เยี่ยมดังหลาย
ได้ยินผมบ่
อืม
อืม ฟ้าฮ้อง
ป้าห้อง ช่วงนี้ก็ ระวัง ระวังหยังตีระวังไฟ เพราะว่าการเราอยู่นอกทุ่ง ไฟไหม้เฟียงแหมไฟไหม้หญ้าไฟไหม้ อิหยังก็แม่ต่อเฟียงแหมเนาะ
เขาเจ้าเขาเจ้าจุดเขาเจ้าหยังสิละ
อืม
หรือเขาเจ้าทิ่มกอกยากอกหยัง
อืมเพราะว่าใบไม้มันแห้งหลาย ก็ระมัดระวังเอา
จนปนยังเหลือเฮียนเด้ ไฟไหม้นี่บ่เหลือหยังเด้
อืมไฟไหม้ก็เหลือเพียงเหรอ เว้าบ่ถูก ไฟไหม้สิบครั้ง ยัง ไม่เท่ากับการเล่นพนัน หนึ่งครั้งเขาว่า แม่นบ่
เสียที่ก็ซั่วสิมีเงินมาสร้าง
อืมครับ ใส่ซ้อนกับตะเกียบสลับกันไปเด้อพี่น้องเด้อ อืม
ก็แซ่บผักกะกิน
อืมแซ่บกันกินค่ะ เป็นเครื่องบินบ่ เครื่องบินมาบินสำรวจ วัดค่าพีเอ็ม
อืมภาคเหนือ จนว่าฝุ่นฝุ่นขึ้นเนาะ
ค่ะ
เห็นอันหมู่ในเฟซเอาลงดอกว่า
ไปใส่กับไม่ไปใส่มาใส่ลำบาก ระบบทางเดินหายใจมันก็ลำบาก
อืม
เพราะว่าตรงไปออกไปใส่ก็ คือยังช่วงโควิดนั่นน่ะ ไปใส่ก็ต้องมี
ใช่แม่
ใส่แมส ใส่หน้ากาก
ตอนแรกว่ามันอากาศหนาว
ว่าแม่นโควิดระบาดอีกติบ่ติ
บ่อั่นอืมบัดนี้เห็นหมู่เพิ่นไปคอมเมนต์นะ บรรยากาศดีจังอากาศคงหนาว
หมอกติหมอกควันติ
อืม ควันค่ะไม่ใช่อากาศอากาศไม่ได้หนาวค่ะ
เพราะว่าป่าไม้หลายลางเที่ยก็มีไฟป่าจั่งซี้แหมเนาะ
นี่แหละ ภาคใดก็ เสียอย่างดีอย่าง ที่ดีไปตลอดมันก็บ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือคนเรานี่แหละ ก็มีข้อดีข้อเสีย ธรรมชาติก็คือกัน ธรรมชาติก็มีดีมีร้าย มันบ่แม่นที่อิหยังก็สิดีไปเบิด อืม ลืมเอานั่นมากิน
เอาเลย
แคบหมู
ไปเอาดิ กำลังอร่อยเลยเนี่ยสุดท้ายนี่อร่อยนะ กินตำกินนะเนี่ย กินตำกินยำอ่ะ ไม่มีเบื่อ
เฮ็ดพอดี
อืม
อย่าเฮ็ดหลาย
ไม่มีเบื่อ อันนี้เขา เขาเรียกสลัดไหม สลัดไหม
ยำ
ไม่ฝรั่งเขาเรียกสลัดไหม
จักแล้ว
พวกตำพวกยำ ไม่เหรอเนาะ มะละตำมะละกอเขาทำไมเรียกสลัด
เพราะมันสะบัดสะบัด
นะ ถ้าไปย่างอย่างสลัดบอก
โอ้เผ็ดคือกันเดะล่ะเนาะ
อ่า เห็นไหมพี่น้อง มันแซ่บ ขาไก่เอาไว้แห้งทีหลังเนาะ แก้เผ็ดได้ หาแต่
เผ็ด
หาแต่ผักบุ้งนะ
ไปมาผักบุ้งแซ่บ
อืมผักบุ้ง ที่แรกถามแพรวาว่าเอาเธอเธอไม่ลวกเหรอ อร่อย เอาแคบหมูกินหน่อยนะ ใส่ลงไปเลย ฟันดีๆ แคบหมูอย่างนี้อร่อย ที่มีหนังด้วย คลุกกับข้าวเหยาะน้ำปลาใส่พริกผงหน่อยกินกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อย โอ้ยลืมกดกล้องไปก่อนครับสวัสดีครับ